สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing วันนี้ผมก็มีข่าวร้ายมาบอกกับทุกคน นั่นก็คือสิ่งที่เรารอคอยทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัด shotgun rework หรือ map ใหม่ที่ผมได้ทำคลิปไปเมื่อวาน ทุกอย่างนะครับไม่ถูกอัปเดตเข้ามาในอาทิตย์นี้ บอกเลยว่า top form สุดๆนะครับผมสำหรับผู้พัฒนาที่รักของเรานะ เพราะเขาได้ทำการขายฝันเราแล้วก็บิดผู้เล่นอย่างเราอีกแล้ว ผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำใจมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับว่าอาจจะไม่มีการอัปเดตเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้เลยก็ตามนะ แต่ก็อดเซ็งไม่ได้นะครับผมเพราะมันก็รอมานานแล้วเนาะสำหรับหมัด shotgun rework หรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยอัปเดต map ใหม่เข้ามาก็ได้นะครับให้รู้สึกว่าเกมมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทีนี้ผู้พัฒนาจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่เขาจะอัปเดตอะไรในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณผลงานจากไฮไลท์ด้วยนะครับ สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพของกัตพระเอกสุด dark จากเรื่อง Berserk บอกเลยว่าวาดออกมาได้ดีมากๆนะครับผมลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าจอเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวด ก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ อย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นนะครับว่าถึงแม้จะไม่มีการ rework shotgun หรือ map ใหม่ แต่ผู้พัฒนานะครับเขาก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดีทุกคน ตอนนี้ผมกำลังยุ่งมากๆ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร อย่างไรก็ตามอัปเดตหลักในสัปดาห์นี้ก็คือ Performance Related ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงประสิทธิภาพในตัว map นะครับผม แล้วเขาก็ยังมีการแจกโค้ดสำหรับ spin ด้วยนะ โดยโค้ดในการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็คือวัดวัดวัด ซึ่งของรางวัลก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับผมน้องๆก็พิมพ์โค้ดตามผมได้เลยนะ แถมผู้พัฒนานะครับเขายังปรับการันตีหมัดทองเป็น แปดสิบ เพื่อให้น้องๆมีโอกาสสุ่มหมัดทองได้ไวขึ้น และเขาหวังว่าการอัปเดตในครั้งนี้นะครับมันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของ ping และก็ เอฟ พี เอส นะครับแล้วก็มีการแก้ไขบั๊กด้วยนะ และสุดท้ายนะครับผมเขาได้ทำการขอโทษสำหรับหมัด shotgun rework เขาบอกว่าช่วงนี้เขากำลังยุ่งมากๆนะครับผมแต่มันจะเจ๋งแน่นอนอ่ะถ้ามันถูกปล่อยออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องรอคอยดูว่ามันจะเจ๋งจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าหรือว่า rework มามันจะเจ๊งนะครับผมผมก็หวังว่านะครับนอกจาก rework แล้วก็อยากจะให้ nerf หมัดบางหมัดนะไม่อยากจะพูดเยอะแต่ nerf หมัดฮอกก็ดีไง ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นข้อความจากผู้พัฒนาที่ได้อธิบายถึงสิ่งที่ถูกอัปเดตเข้ามาในครั้งนี้พร้อมกับมีการขอโทษเกี่ยวกับเรื่องหมัด shotgun rework ที่ยังไม่ถูกปล่อยมาสักที เอาจริงผมก็เข้าใจนะครับผมว่าถ้าคนเรามันยุ่งๆเนี่ยมันก็อาจจะทำไม่ทันแหละและก็เขาก็เหมือนกับว่าจะเป็นผู้พัฒนาเพียงแค่คนเดียวในแบบนี้ด้วยนะครับมันก็น่าเห็นใจนะแต่ผมว่าถ้าเขาทำไม่ทันนะครับเขาให้คนอื่นมาช่วยก็น่าจะดีกว่ามั้ง แล้วก็ผมก็ติดใจอยู่ที่คำพูดเดียวของเขานะครับนั่นก็คือการแก้ไขบั๊ก ก่อนหน้านี้นะครับผู้พัฒนาก็ได้เคยออกมาบอกเกี่ยวกับการแก้ไขบั๊กนะครับว่ามีการแก้ไขบั๊กในส่วนไหนบ้างนะแต่ถามจริงนะทุกคนทุกคนคิดว่าเขาได้แก้ปัญหาแล้วจริงหรือเปล่า เพราะส่วนตัวผมนะครับผมก็ยังเจอบั๊กพวกนั้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเล่นวันไหนตอนไหนกับใครก็เจอบั๊กอยู่ดีนะครับผมแล้วก็บั๊กที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือบั๊กเดินตกเวทีนะครับที่เขาได้บอกว่าแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังเจออยู่ทุกวันนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาแก้ไขยังไงของเขานะ แล้วทุกคนคิดว่าบั๊กไหนที่ทุกคนเจอบ่อยที่สุดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมมาระบายอารมณ์ได้นะว่าบั๊กไหนที่แบบโอ้กูเจอทั้งวันกูรำคาญรำคาญอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะถือซะว่ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมเพราะบั๊กบางบั๊กผมก็ไม่เคยเจออะไรเงี้ยนะก็จะได้รู้ๆกันนะครับผมจะได้มานั่งพูดคุยกันอย่างน้อยก็เหมือนหาเพื่อนอ่ะหาเพื่อนมาระบายนะ
Okay.
แล้วก็คลิปนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้เพราะยอมรับเลยว่าถ้าผู้พัฒนาอัปเดตมาแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะทำคลิปยังไงเลย เอาเป็นว่าช่วงนี้นะยอด sub ช่องของผมก็ใกล้ถึง หนึ่งหมื่น sub เข้าไปทุกวันแล้ว ผมก็เลยถือโอกาสมาบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าให้เตรียมตัวไว้เลย ว่าถ้าช่องผมมียอด sub ครบ หนึ่งหมื่น sub ผมจะมีกิจกรรม คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนได้มาถามคำถามกับลุงโป้งแบบ Exclusive เลย
Wow.
คือถามอะไรก็ได้แต่ว่าขอย้ำว่าต้องให้เกียรติกันนิดนึงนะครับผมไม่ใช่นึกจะถามอะไรก็ถามนะพ่อลุงโป้งชื่ออะไรเงี้ยนะครับผมลุงโป้งก็คงจะไม่ตอบ แล้วก็คงจะถามชื่อพ่อกลับด้วยนะ แต่ว่านะครับผมผมไม่ได้ให้มาถามในคลิปนี้นะ แค่บอกไว้ก่อนเฉยๆนะครับ ทุกคนจะได้เตรียมตัวเตรียมคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับลุงโป้งไว้นะยังไงก็คิดคำถามเตรียมรอไว้เลยแล้วกัน สุดท้ายลุงโป้งก็ขอขอบคุณสมาชิกชาวหลอนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟ เพื่อให้ลุงโป้งได้มีชีวิตเพื่อทำคลิปเลอะๆให้ทุกคนได้ดูต่อไป หากใครสนใจสมัครสมาชิกเพื่อเข้าร่วมชาวหลอนของเรา ก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับ บอกเลยสิทธิพิเศษเพียบ
Wow.
และถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough uh. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.